สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปในสัปดาห์นี้เราจะมาแนะนำหนังสือกลยุทธ์ในการขายสินค้า เพื่อให้เป็นนักขายที่เก่งที่สุด เพราะในทุกวันนี้ทุกองค์กรต่างมีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้น ไม่สามารถหยุดนิ่งได้อีกต่อไป และทุกคนก็สามารถเป็นนักขายที่เก่งได้อย่างแน่นอน มาดูกันนะคะว่าหนังสือทั้งห้าเล่มมีชื่อเรื่องอะไรกันบ้าง เล่มที่หนึ่ง ศาสตร์แห่งการขายที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ แปลโดยณภัทร หัตถยานันท์ หนังสือเล่มนี้จะมีวิธีอุดช่องว่างตั้งแต่ก้าวแรกที่นักขายทักทายลูกค้า จนไปถึงผลการติดตามการสั่งซื้อ ด้วยเคล็ดลับที่ฉีกกฎเดิมๆ ลองทำตามเทคนิคเหล่านี้ จะทำให้มุมมองการทำงานเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะการขายสินค้าคือการขายความสุข เล่มที่สอง คัมภีร์กลยุทธ์นักขายมือทอง เทคนิคการขายเชิงรุก เขียนโดยสิริพรวิษณุมหิมาชัย ในหนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมเทคนิคการขายหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้า กระบวนการที่จำเป็นสำหรับการขาย การเปิดการขายไปจนถึงการปิดการขาย รวมไปถึงการรวบรวมเอาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง มาถ่ายทอดด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย จึงเหมาะที่จะเป็นหนังสืออ่านประกอบการเรียน และเหมาะสำหรับคนที่ทำงานทางด้านการขายค่ะเล่มที่สาม Start with Why สำหรับนักขายที่ไม่ง้อเงินเดือน เขียนโดยวินัยสุภาวัฒนานนท์ เป้าหมายหลักๆของหนังสือเล่มนี้จะตอบคำถามสามข้อใหญ่ๆ ที่นักขายมักจะเจอ หรือไม่ก็ถามตัวเองอยู่เสมอ ว่าทำไมคนถึงไม่ชอบนักขาย ทำให้นักขายขาดความมั่นใจ แล้วทำอย่างไร ขายวิธีไหนถึงจะสำเร็จ มีเทคนิคอะไรช่วยได้บ้าง ลองมาหาคำตอบภายในหนังสือเล่มนี้ และลงมือปฏิบัติตาม ก็จะพบว่าการขายไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ เล่มที่สี่ คุณคือสุดยอดนักขายที่เก่งที่สุด เขียนโดยอานันท์ชินบุตร เนื้อหาหลักๆของหนังสือเล่มนี้จะแบ่งออกเป็นสองภาค ซึ่งอธิบายถึงความสำเร็จในการขาย และการพัฒนาไปสู่สุดยอดนักขายในระยะเวลาอันสั้น เช่นกฎทองของการขาย กุญแจสู่ความสำเร็จในการขาย ผลของการฟัง หรือความมีเสน่ห์ในตัวตน การควบคุมเวลา ซึ่งในแต่ละบทจะมีแบบฝึกหัดให้ลงมือทำ และนำไปปฏิบัติตาม จึงเหมาะอย่างยิ่งกับองค์กรที่กำลังต้องการสร้างยอดขายแบบถล่มทลายในพริบตา และเล่มที่ห้า Super Sales สุดยอดนักขาย เขียนโดยธนาวุฒิ นยโกวิท หนังสือสุดยอดนักขายเล่มนี้ เกิดขึ้นเพื่อช่วยเติมเต็มให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี โดยได้นำความรู้และประโยชน์ไปใช้ในการขายสินค้าหรือบริการ ในแต่ละบทได้รวบรวมเนื้อหาประสบการณ์จริง จากการสังเกตการวิเคราะห์สิ่งต่างๆรอบตัว แล้วตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบ ออกมาให้เห็นเพื่อประโยชน์กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของไทย ในการต่อสู้กับการค้าในยุคปัจจุบัน สำหรับผู้ที่สนใจจะเป็น Top Sales สุดยอดนักขาย สามารถค้นหาหนังสืออ่านเพิ่มเติมได้ หนังสือจะมีให้บริการอยู่ที่ชั้นสามนะคะ และในคลิปต่อไปจะมีหนังสืออะไรดีๆมาแนะนำ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Nrru Library Service นะคะ และจะได้พบกับหนังสือดีๆมากมายค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ